สวัสดีครับทุกท่านผม Slam Underz วันนี้ผมก็มีเรื่องจะมาบ่นให้ทุกคนฟัง เรื่องอะไรงั้นหรือเอาเป็นว่าขอเกริ่นก่อนแล้วกันสำหรับหลายๆท่านที่คิดจะทำช่อง YouTube หรือว่าท่านที่ทำมันมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ไปถึงฝั่งฝันสักที พวกท่านเคยถามตัวเองไหมครับว่า เพราะอะไร เพราะนั่นก็เป็นคำถามที่ผมเองก็ถามตัวเองมานานแล้วเหมือนกัน <laughs> เศร้าจังเลยเอ้ยเมื่อไหร่จะไปถึงฝั่งฝันสักทีวะ หลายคนนะฮะก็มีความ unique เป็นจุดเด่นของตัวเอง ฝีมืออันเยี่ยมยุทธแล้วก็อุปกรณ์อันพร้อมเพรียง และถามว่าทำไมช่องถึงไม่โตสักทีในเมื่อพร้อมขนาดนั้นแล้ว อันนี้ผมเองก็ไปหาคำตอบที่แบบหน้ามันจะเป็นปัจจัยหลักๆ และส่งผลแบบหนักๆต่อช่องจริงๆ มาให้ทุกคนทราบกัน สี่ ข้อนะฮะ มันมีอะไรบ้าง มา เรามาฟังกันดู อย่างแรกเลยนั่นก็คือตั้งใจฟังดีๆนะฮะ เพราะว่าผมจะพูดให้มันชัดๆไปเลย นั่นก็คือ โชคชะตา เอาล่ะ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าทุกคนนะอยากจะด่าผมว่าไอ้บัดซบนี่แกไม่ได้ไปศึกษาอะไรเกี่ยวกับ YouTuber มาเลย แต่แกน่ะไปศึกษาศาสตร์แห่งดวงชะตาไม่ใช่เหรอ เอิ่มมันก็มาเชิงว่าเป็นศาสตร์แห่งดวงชะตาหรอกฮะ แต่อันนี้มันเป็นเรื่องจริง ลองฟังผมอธิบายก่อนนะ ผมแค่ดันติดคำพูดที่มันดูหรูๆเท่ๆเฉยๆ แต่ถ้าหากจะให้พูดเข้าใจง่ายๆคือมันเป็นเรื่องของดวง ดวงมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถพิสูจน์หรือว่าแตะต้องได้ง่ายๆอยู่แล้ว แต่มันนี่แหละคือหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่จะผลักดันให้คุณได้ไปต่อ เชื่อหรือไม่ว่าช่องเกมระดับ top ๆอย่างพี่เอกเนี่ยเขาก็ไม่ได้กะว่าจะมาเป็น game caster แต่แรก ผมจำได้เลยว่าผมรู้จักพี่เอกจากคลิปพากย์นรก .a ใครฆ่าแซนคิงโห ใครทันคลิปนี้บ้าง ยกมือขึ้นเลย หรือพี่เบที่เริ่มจากการทำคลิปคุยกับฝรั่งฮาๆพวกเขานะฮะทั้งสองเนี่ยพลุแตกจากการทำสิ่งนี้นี่แหละ แล้วก็ต่อยอดจนกลายมาเป็นช่องเกม หรือจะให้พูดง่ายๆก็คือพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะมาเป็น game caster แบบโดยตรงแต่แรกเลย แต่สิ่งที่พวกเขาทำนั้นเป็นตัวจุดประกาย และกำเนิดเป็นช่อง game caster ไทยระดับชั้นนำขึ้นมาถึงสองช่อง ลองคิดดูนะครับว่าถ้าหากวันนั้นน่ะพี่เอกกับพี่เบไม่ทำพากย์นรกกับคลิปคุยกับฝรั่งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นสองช่องเกมใหญ่ยักษ์ที่มีคุณภาพอย่างทุกวันนี้ก็ได้ จากที่ผมพูดเกริ่นมาทั้งหมดนี้นะฮะมันจึงทำให้เราทราบได้เลยว่าดวงเนี่ยมันส่งผลจริงๆ แต่ผมจะสรุปให้ฟังสั้นๆก็คือ ที่ผมอยากจะสื่อก็ไม่ว่าคุณทำอะไรอยู่ตอนนี้นะฮะทำไปเลยแต่อย่ายอมแพ้นะทำต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ลองหาอะไรใหม่ๆหยิบเข้ามาทำด้วย ผมเชื่อว่าถ้าหากคุณมีดวง จังหวะมันเป๊ะ จังหวะมันปัง คุณก็จะพลุแตกเหมือนกัน ผมการันตีได้เลย ใคร up luck เยอะๆ ก็ถือว่าดวงดีไปอ่าเห็นไหมดวงส่งผลและผมก็อธิบายให้พอที่จะเห็นภาพแล้วนะฮะว่ามันก็ต้องผสานกับความพยายาม ถ้าจังหวะมันใช่มันก็ใช่นะ อย่างที่สองเลย เป็นปัจจัยที่เริ่มจับต้องได้ เห็นภาพและเราต้องสร้างมันขึ้นมา นั่นก็คือ ตั้งใจฟังให้ดีนะฮะ พลังศรัทธา หรือจะให้พูดง่ายๆก็คือแรงสนับสนุนจากคนที่สนับสนุนและก็รักในตัวเรา อันนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆในการเป็น YouTuber นั่นก็เพราะว่าถ้าหากไม่มีใครสนับสนุนคุณนะแล้วคุณจะอยู่ยังไง ไม่มีใครดูคลิปไม่มีคนกดไลค์ไม่มีใครกดแชร์ คือโคตรเหงาอ่ะ มันไม่ใช่ช่อง YouTube ละมันเหมือนกับว่าเป็น เอ่อที่แบบฝากเก็บคลิปส่วนตัวซะมากกว่า และนั่นนะฮะ จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างที่สองในการทำช่องถ้าหากมีคนสนับสนุนแล้วก็รักในตัวเราเนี่ย ช่องของคุณก็จะแข็งแกร่งเติบโตไปในทางที่มั่นคง แต่สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้อย่างเร็ววันนะฮะ อาจจะได้มาหลังปัจจัยเรื่องดวงซะอีกนะ ใช่ ผมก็เคยถามตัวเองเหมือนกันว่าทำไมบางคลิปเนี่ย คนถึงดูเยอะแยะ แต่ทำไมบางคลิปเนี่ย คนถึงไม่ดูเลย อันนี้ผมเคยพูดไปแล้วเนาะ แต่เราจะมาสรุปกันใหม่นะ หลายคนก็เคยบอกผมว่า เขาเนี่ยอยากจะดูในสิ่งที่อยากดูเท่านั้นแหละคำตอบก็คือ ใช่ แต่มันใช่ในระดับหนึ่งไม่ทั้งหมดนะ ลองมาเปรียบเทียบดูนะฮะ ผมในตอนนั้นใช่ไหมลองเทียบกันเลย สมมติว่าตอนนั้นผมมียอดติดตามอ่าสี่หมื่นอ่าสี่หมื่นนะ แต่ว่าคนรักผมเนี่ยไม่ถึงครึ่ง ผมพนันได้เลยว่ายอดวิวอ่ะอย่างมากๆก็หมื่นลงมาหมื่นลงมาแน่นอน กลับกันถ้าหากสี่หมื่นนั่นน่ะรักผมทุกคนแบบรักผมจะเป็นจะตายแบบแทบจะจับหอมแก้มน่ะ ยอดวิวมันก็คือสี่หมื่นอย่างน้อยก็สี่หมื่นเลยนะฮะ ใช่มันเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ แล้วถามว่า โอ้โห มันเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ แล้วเราจะทำให้แบบทุกคนที่ติดตามเราเนี่ยรักเราได้จริงเหรอ มันก็ไม่ต้องต้องขนาดนั้นฮะ เอาสักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็หรูละนะและทีนี้นั่นแหละมันจึงเป็นปัจจัยที่ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ถ้าหากคนที่ไม่ชอบในตัวเรานะฮะ เขาจะแค่อยากจะดูในสิ่งที่เขาอยากจะดู แต่คนที่เขารักเราเนี่ย เราทำอะไรเขาก็ดู นี่แหละคือปัจจัยหลักเลยว่าทำไมยอดวิวพวกคลิปในช่องผมเนี่ยมันถึงแกว่ง เพราะว่าส่วนมากเนี่ยคนเขาอยากจะดูคลิปยูกิไง อ่ายูกิเนี่ยก็คือขายได้อยู่แล้วแหละ แต่โอ้ยอย่าพูดอย่าพูดถึงคลิปอื่นเลย ขอให้ผมทำอย่างอื่นเขาก็ไม่ดูแล้ว เพราะว่าเขาไม่ได้รักผมไง ผมไม่ได้มีพลังความรักและศรัทธามากพอที่แบบว่าจะทำให้พวกเขานั้นน่ะ เปิดใจมาเสพรับข้อมูลด้านอื่น หรือว่ามาดูว่าผมกำลังทำอะไร อ่า มันเป็นเรื่องที่ง่ายๆ และเข้าใจได้นะฮะ ผมก็เลยแบบลองไปศึกษาในช่องที่แบบว่าค่อนข้างใหญ่ อ่า แล้วก็มีแฟนๆรักแบบอุ่นหนาฝาคลั่งเลย และได้ข้อสรุปมาง่ายๆเลยครับว่าพวกเขาทำไมถึงสนับสนุนไม่ว่าเราจะทำอะไร เขาคิดแค่ว่าอยากจะมาดูการเคลื่อนไหวของเราฮะ ว่าเราสบายดีไหมอ่าทำอะไรอยู่ มีอัปเดตอะไรบ้าง อยากให้รู้ว่าสนับสนุนนะ คือเขามาแบบ จุดประสงค์แบบ pure ฮะ pure บริสุทธิ์เลยว่าเขาแค่อยากจะสนับสนุนเราจริงๆไม่ใช่แบบมาโฟกัสว่า มาดูยูกิเออมึงทำอย่างอื่นกูไม่ดูอ่าง่ายๆแบบนั้นแหละฮะดังนั้นแล้วผมก็เลยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมยอดวิวของคลิปผมมันยังแกว่งมากอยู่ดังนั้นแล้วผมก็คงจะต้องเริ่มทำให้ทุกๆคนนั้นมารักแล้วก็ศรัทธาในตัวของผมนะฮะ ผมก็เคยเริ่มจากการจะสะกดจิตทุกๆคนผ่านหน้าจอแหละแต่เนื่องจากว่าผมไม่ใช่แบบสาย psychic ผมทำแบบนั้นไม่ได้ถ้าทำได้ผมก็คงทำไปละแบบเปิดไลฟ์สดไงทุกคนเข้ามาดูแล้วก็แกว่งไอ้เหรียญนั่นน่ะสะกดจิตทุกคนจงเป็นทาสผมซะเออถ้ามันทำอย่างนั้นได้ผมก็ทำไปแล้ว แต่ที่แน่ๆก็คือ ผมยังไม่สามารถหาคำตอบ ในการไปถึงจุดๆนั้นได้อย่างง่ายๆนะผมยังตอบทุกคนไม่ได้แต่ที่ผมจะให้คำแนะนำทุกๆคนได้มีอยู่อย่างหนึ่งเลยก็คือ อย่า ทำทุกสิ่งที่แฟนๆของคุณเรียกร้องให้คุณทำนะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่ทางออกนะทีนี้หลายๆคนก็จะสงสัยว่าเอ้าแล้วทำในสิ่งที่แฟนๆเรียกร้องเนี่ยมันไม่ดีตรงไหนผมไม่ได้จะบอกว่ามันไม่ดีแต่คุณลองคิดดูนะหากคุณทำตามในสิ่งที่แฟนๆขอร้องทุกอย่าง สมมติว่ามีแฟนๆมาขอร้องคุณเป็นร้อยคน ขอให้คุณเล่นหนึ่งร้อยเกมคุณเล่นได้ไหม คำตอบคืออ่ะคุณอาจจะเล่นได้ แต่ผมเนี่ยไม่ได้แน่ๆและบางเกมผมไม่ชอบด้วยสำหรับจุดนี้นะฮะผมอยากให้หลายๆคนเนี่ย รักษาความเป็นตัวเองไว้บางอย่างถ้าสะดวกจะทำให้ก็ทำไปเถอะแต่อย่าลืมรักษาความเป็นตัวเองอย่าทำตามคำขอจนเสียตัวเองไป เพราะว่าถ้าหากจนถึงที่แบบว่าคุณเสียตัวเองไปคุณไม่มีความสุขในการทำงานอันนี้อีกแล้วเนี่ยมันแย่มากเลยนะฮะคุณอาจจะยอมแพ้และทำให้ทุกคนเนี่ยโอ้สูญเสียศรัทธาในตัวคุณแล้วก็จบไปแบบนั้นเลย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่มีคนเกลียดมันเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรทำดีแค่ไหนทำมา perfect เลิศหรูสแมนแตนขนาดไหนยังไงยังไงมันก็ต้องมีคนเกลียดมันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องแปลกใจฮะแต่ผมเอาเตือนไว้ก่อนเพราะว่าผมเคยมีเพื่อนคนหนึ่งเป็นราวๆ perfectionist นะฮะคือทุกอย่างต้อง perfect โดนตินิดหน่อยนี่คือมันรวดร้าวเลยฮะแบบโอ้กูถูกติไปหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะรับไม่ได้แล้วฆ่าตัวตายดีกว่า โอ้ยตายเหอะตูเราอยากจะกรี๊ดนั่นแหละ คนที่แบบเป็น perfectionist นะฮะการที่เขาโดนอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ย เขาจะล้าวแล้วก็แบบดาวไปเลยผมก็บอกว่าการจะทำอะไรคุณไม่ต้องไปหวังเรื่องความสมบูรณ์แบบนะฮะแต่ผมให้หวังให้คุณทุ่มเทมันสุดๆไปเลยเวลาคุณทำผลงานอะไรสักอย่างเอาให้มันสุดเอาให้แบบไม่ต้องเสียใจทีหลังต่อให้มีคนเกลียดก็เกลียดไปเหอะแต่อย่ายอมแพ้แล้วทำต่อไป เชื่อเหอะคุณทำไปเรื่อยๆมันจะมีคนรักคุณขึ้นมาค่อยๆทยอยรักคุณขึ้นมามากๆชอบในแบบที่คุณเป็นเองแบบนี้นี่แหละที่ดีอย่าพยายามไปทำให้คนอื่นมารักทั้งๆที่คุณน่ะไม่ได้เป็นตัวของตัวเองนะฮะคุณโชว์ความเป็นตัวเองของคุณให้โลกรู้ไปเลยเออแล้วให้พวกเขาน่ะมารักคุณในแบบนั้นนะ และพวกเขาเนี่ยจะปกป้องและเยียวยาคุณจากพวกที่มันเป็น toxic แล้วก็มาเกลียนใส่คุณเองนะแต่ผมก็พอจะรู้แล้วว่าผมควรจะทำยังไงในเรื่องพลังแห่งการศรัทธานะนั่นก็คือผมน่าจะไลฟ์สดให้บ่อยขึ้นแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับทุกคนมากกว่านี้ผมเชื่อว่ามันน่าจะช่วยได้อีกในระดับหนึ่งเลย และต่อมา ก็จะเป็นข้อที่สามละอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนอันนี้ไม่ยากแต่ก็ต้องฟังไว้นั่นก็คือเรื่องของสไตล์แล้วก็ความ unique ของช่องการจะทำช่องเนี่ยเราก็ต้องมีสิ่งที่มันดึงดูดไม่เหมือนใครนะฮะจะไปซ้ำสไตล์กับคนอื่นมันก็ดูไม่ดีเนาะ มีความเป็นเสน่ห์ของตัวเองให้ทุกคนหลงไหลเนี่ยและหาจากที่อื่นไม่ได้เนี่ยคือถือว่าเจ๋งละผ่านแล้วนะฮะอย่างพี่เอกเนี่ยพี่แกเนี่ยมีความน่ารักเป็นกันเองและเสียงกรี๊ดเนี่ยคือทุกคนน่าจะชอบนะ ทุกคนหลายคนรักพี่แกมากเพราะว่าพี่แกเป็นกันเองนี่แหละเป็นมิตรนะพี่เบเนี่ยก็มีความเป็นชาวร็อกโอ้เย่ถึงถึงอ่ะแล้วก็ข้างในมันอันตรายแล้วก็สามารถเปลี่ยนทุกอย่างเป็น sniper ได้ก็เป็นเสน่ห์ของพี่เบนะฮะส่วนพี่นัทปิ่นโตเนี่ยก็ มีเกมผีนะฮะแล้วก็มีการวัดแตกของพี่แกอะไรประมาณนั้นทีนี้ผมมีอะไรผมก็มีอ่าดาบมารแห่งยุคกับกูเตยโง่ๆแค่นั้นแหละและผมก็จะใช้แต่ดาบมารแห่งยุคนี่แหละสร้างชื่อให้ตัวเองด้วยแน่นอนผมรู้จุดเด่นแล้วก็จุดอ่อนของตัวเองเป็นอย่างดีทีนี้หลายคนก็อยากจะถามว่าอ้าวในเมื่อรู้จุดอ่อนของตัวเองแล้วทำไมไม่แก้คำตอบคือมันอยู่ที่นิสัยของผมเองนี่แหละ ทีนี้ก็คงอยากจะถามต่อว่ายังไงลองอธิบายให้ละเอียดสิ โอเคจุดอ่อนของผมก็คือการที่รู้ว่ามันมีอะไรดีต่อตัวเองแต่ผมไม่ทำ ถามว่าเพราะอะไร ผมรู้ดีว่าผมรู้ว่าเล่นยูกิโอ Duel Link เนี่ยมันสามารถทำให้แฟนๆของช่องที่ชื่นชอบในตัวผมที่เล่นยูกิเนี่ยไฮยิ่งขึ้นแน่นอนดีใจแน่แล้วก็ดึงผู้ชมหลายๆคนที่ยังไม่รู้จักช่องเข้ามาได้อีกแต่ที่ผมไม่ทำแบบนั้นเพราะว่าหนึ่งเลยมันเป็นเกมออนไลน์ผมต้องลงทุนในการซื้อแพ็คการ์ดต่างๆมาจัด พอเป็นเรื่องลงทุนปุ๊บโอ้โหแล้วถ้าหากมันไม่ไปตามที่หวังเนี่ยเท่ากับผมเสียเงินและขาดทุนนะฮะสองช่องของผมนั้น ผมเคยพูดไปแล้วไม่ใช่ช่องทำยูกิเป็นหลักตั้งแต่แรกแล้วมันเป็นช่องเกมแล้วก็จะทำเกมต่อไปเรื่อยๆเอาที่แบบว่าไปถึงจุดที่ว่า ถ้าหากคนไทยคนไหนอยากจะดูช่องเกมที่ช่องอื่นๆไม่ cast กัน เกมเก่าหรือเกมนอกกระแสเนี่ยก็ต้องคิดถึงช่องผมเป็นหลักผมอยากจะไปให้ถึงจุดๆนั้นเลยแหละผมรู้ดีเส้นทางนี้มันยากมากเพราะว่าในเมื่อมันเป็นเกมที่คนไม่รู้จักและเขาจะมา search หาดูแต่แรกได้ยังไงเว้นแต่ว่าผมจะขยายแฟนขยายฐานแฟนๆเนี่ยจนหนามากแล้วตอนนั้นเขาถึงจะแบบเริ่มเป็นที่รู้จักนะฮะ แต่ก็นั่นแหละมันเป็นเส้นทางที่โหดหินมากแต่ผมก็ขอเลือกทางนี้มากกว่าทางแรกละกันผมยอมให้ช่องนี้เติบโตไปอย่างช้าๆก็ได้เพราะว่ามันคือเส้นทางที่ผมอยากให้ช่องมันเป็น ทีนี้อย่างสุดท้ายแล้วนั่นก็คืออย่างที่สี่นั่นก็คือรักในสิ่งที่ทำหรือเปล่าหลายๆคนที่คิดจะมาเป็น YouTuber ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามผมขอเตือนเล็กๆไว้ก็คือ คุณรักในสิ่งที่ทำไหมแต่หากคุณมาทำเพราะว่าอยากจะได้แค่รายได้กับชื่อเสียงอย่าทำเลยดีกว่าเพราะว่า คุณอยู่ได้ไม่นานคุณก็เลิกใช่ไหมผมเห็น YouTuber หลายๆคนทำได้แป๊บเดียวก็เลิกไปดังนั้นคุณก็ต้องถามตัวเองให้ดีว่าคุณอยู่กับสิ่งนี้ได้นานจริงๆใช่ไหมยิ่งไปกว่านั้นนะฮะกว่าจะไปถึงจุดมุ่งหมายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆอยู่แล้วหลายๆคนเนี่ยอาจจะปังเร็วหลายๆคนอาจจะปังช้าหรืออีกหลายคนเนี่ยที่แบบว่าอาจจะใช้เวลาตะเกียกตะกายนานกว่าคนอื่นเนี่ยและไปไม่ถึงครึ่งทางสักที ดังนั้นแล้วมันต้องใช้ความรักและความมุ่งมั่นอะไรต่างๆ มากมาย ความอดทนนะฮะ ผมก็ขอแนะนำเลยว่าถ้าหากไม่รักแต่แรกก็อย่าทำเลย มันไม่มีประโยชน์จริงๆ ก็จะประมาณนั้นนั่นแหละ เรื่องที่ผมอยากจะมาบ่นให้ทุกคนฟังในวันนี้สี่ข้อครบนะฮะ อ๋อแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมน่าจะพูดและควรจะพูดตั้งนานละ กดไลค์บ้างสิวะ เข้ามาดูแต่ไม่กดไลค์นี่หมายความว่ายังไง กดแชร์บ้างปะโถสนับสนุนช่องขบังเซ กดไลค์กดแชร์และบอกต่อๆกันไป ขอร้องละ please มันจะได้เติบโตสักที